เรามาดูกันนะคะว่าเราจะมีช่องทางสร้างรายได้จากเจ้าแพลตฟอร์ม ITS หรือกระเป๋าเงินอัจฉริยะนี่ได้ยังไง สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือมือถือแน่นอนที่สุด แต่มือถือเปล่าๆมันก็ทำอะไรไม่ได้ ต้องมีแอปพลิเคชันใช่ไหมคะ แต่ว่าแอปพลิเคชันที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย มันใช้หาสตังค์ไม่ได้ค่ะ มันต้องเป็นแอปพลิเคชันพิเศษที่เรียกว่า ITS แอปสร้างสินทรัพย์ดิจิตอลค่ะ ทุกคนที่มีมือถือสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้จาก Google Store หรือว่า App Store นะคะ โอ้โห มันเป็นการสร้างความมั่นใจค่ะว่าแอปพลิเคชันนี้ถูกกฎหมายแน่นอนใช่ไหมคะ เฉพาะคนที่สมัครเป็นสมาชิกของบริษัท Top Up to Rich และตัดสินใจซื้อลิขสิทธิ์ ITS แล้วเท่านั้นถึงจะนำกระเป๋านี้ไปหารายได้ได้จ้า อยากจะบอกว่าลิขสิทธิ์นี้มีความพิเศษมากค่ะ เพราะว่าคุณจ่ายเงินไม่ถึง 20,000 บาท และก็จ่ายเพียงครั้งเดียวตลอดชีวิต ใช้ได้ยาวๆกันไปเลย และเมื่อไหร่ที่คุณหยุดหายใจนะคะ ทรัพย์สินที่คุณสร้างเอาไว้เนี่ยก็จะกลายเป็นมรดกตกทอดไปถึงลูกหลาน ดีไหมล่ะคะ เอาละทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ITS ใช้ทำอะไรได้บ้าง อันดับแรกเลยเจ้าแพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชัน ITS เนี่ยมันจะมีระบบ FinTech ซึ่งเป็นเทคโนโลยีทางการเงินทำให้เราสามารถโอนย้ายถอนเงินได้ด้วยตัวเองค่ะ เหมือนกับว่าเราเป็นธนาคารยังไงอย่างนั้นเลย แล้วก็มีห้างออนไลน์นะคะ ชื่อว่า T2R Shop and Pay ทีนี้คุณก็จะมาซื้อกินซื้อใช้ได้ที่ช็อปนี้แหละค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่แอปพลิเคชันอื่นกันแล้วนะคะ ตรงนี้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่ายิ่งคุณรวมทั้งสมาชิกในกลุ่มของคุณ ซื้อกินซื้อใช้ก็จะมีเงินปันผลคืนมาเหมือนระบบสหกรณ์เลย ถัดมาก็มี Digital Asset ค่ะ คือสินทรัพย์ดิจิตอลนั่นเอง มารอฟังกันดูนะคะว่ามันหน้าตาเป็นอย่างไร และสุดท้ายมันเป็นการตลาดแบบ MLM หรือการตลาดหลายชั้น ซึ่งทำให้เรามีรายได้มากมายเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้วิธีเอากระเป๋าไปหาเงิน เราก็ต้องมาซื้อกระเป๋ากันก่อนใช่ไหมคะ ลิขสิทธิ์ ITS เนี่ยก็มีอยู่ 4 ขนาดด้วยกันนะคะ ใหญ่สุดเป็นเบอร์ XL มี 15 กระเป๋า ราคา 17,299 รองลงมาก็เป็นไซส์ L ซึ่งมี 7 กระเป๋าราคา 8,199 ไซส์ M มี 3 กระเป๋าราคา 3,699 แล้วก็ไซส์ S เล็กสุดนะคะ ราคา 1,499 แต่มีกระเป๋าเดียวเท่านั้นเอง ถ้าเราเปรียบการซื้อลิขสิทธิ์เหมือนกับการซื้อที่ดินนะคะ ไซส์ S ก็จะมี 1 แปลง ไซส์ M มี 3 แปลง ไซส์ L มี 7 แปลง และก็ไซส์ XL มี 15 แปลงค่ะ จำนวนกระเป๋าหรือจำนวนแปลงนั่นแหละ หมายถึงรายได้ที่เราจะสามารถทำได้ในแต่ละวัน เพราะแต่ละกระเป๋าเนี่ยทำรายได้ได้สูงสุดวันละ 5,000 บาทต่อใบเชียวนะคะ ยิ่งเรามีกระเป๋าเยอะเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีรายได้ต่อวันมากขึ้นเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญคือลิขสิทธิ์แต่ละขนาดก็จะมีคะแนนแตกต่างกันไป ซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อรายได้ของเรานะคะ เอาละทีนี้เราจะมาดูว่ารายได้จาก ITS นี่มาจากอะไรกันบ้างนะคะ เราเรียกรายได้แต่ละข้อว่าเป็นโบนัสนะคะ โบนัสข้อที่ 1 นี่รับกันเป็นรายวินาทีเลยนะคะ เป็นค่าแนะนำค่ะ เกิดจากการที่เราขยายลิขสิทธิ์ของเราออกไป ไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนก็ตามนะคะ ทุกไซส์จะมีค่าแนะนำที่แตกต่างกันไป โดยถ้าคุณแนะนำไซส์ S ก็จะได้รับค่าแนะนำ200 บาท ไซส์ M จะได้ 600 บาท ไซส์ L 1,400 บาท และไซส์ XL คุณจะได้ค่าแนะนำสูงถึง 3,000 บาทเลยค่ะ เมื่อคุณส่งใบซื้อลิขสิทธิ์ให้แอดมินแล้วนะคะ คุณก็จะได้รับรายได้ข้อนี้ในกระเป๋าเงินคุณทันทีเลยค่ะ โบนัสค่าแนะนำจะจ่ายเพียงครั้งเดียวให้กับคนคนเดียวที่ออกไปแนะนำผู้คนนะคะ คนที่เป็นแม่ทีมจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรายรับนี้ ข้อที่ 2 เกิดจากการบริหารทีมนะคะ อันนี้เราใช้แผน binary 1 แตก 2
ซึ่งก็คือการวางตำแหน่งคนไว้ซีกซ้ายซีกขวา ใครมาก่อนก็ต่อก่อน ใครมาทีหลังก็ต่อทีหลัง
และเอาคะแนน RV มาคำนวณค่ะ ระบบ ITS ของเราจะปิดทุกคืนในเวลา 23:55 น.เพื่อให้ AI คำนวณรายได้ข้อนี้ และเราจะได้รับโบนัสในเวลาเที่ยงคืนครึ่งของทุกวันเลยนะคะ ส่วนเกณฑ์ในการคำนวณคะแนน RV ของเราก็ไม่เหมือนที่ไหนๆเลยนะคะ คือเราจะใช้คะแนน RV ของฝั่งอ่อนมาคูณด้วย 20% ค่ะ แล้ว RV ของฝั่งอ่อนในแต่ละคืนเนี่ยเราก็จะใช้ไม่เกิน 25,000 เมื่อคูณ 20% แล้วเราก็จะมีรายได้กระเป๋าละ 5,000 บาทยังไงล่ะคะ เพราะจากนั้นคะแนนฝั่งอ่อนไม่ว่าจะมีคืนละเท่าไหร่ก็ตามก็จะเหลือศูนย์นะคะ แล้วก็จะมีการนำคะแนนฝั่งอ่อนไม่เกิน 25,000 คะแนนไปลบกับคะแนน RV ของฝั่งแข็งค่ะ แล้วที่เหลือเราก็เก็บไว้คำนวณในวันต่อๆไปไม่มีการล้างคะแนนทิ้งใดๆทั้งสิ้น
เรามาสรุปเรื่องโบนัสบริหารทีมกันนะคะ ระบบจะคำนวณโบนัสทุกคืนเวลา 3.55 นาฬิกาแล้วก็ประกาศโบนัสเวลาเที่ยงคืนครึ่งค่ะ ใช้ RV ฝั่งอ่อน วันละไม่เกิน 25,000 คะแนนมาคูณกับ 20% ก็จะมีรายได้สูงสุดไม่เกิน 5,000 บาทต่อกระเป๋านะคะ คะแนนฝั่งอ่อนก็จะถูกลบทิ้งไปทุกวัน ส่วนคะแนนฝั่งแข็งก็ต้องเอามาลบกับคะแนนฝั่งอ่อนไม่เกินวันละ 25,000 คะแนน เหลือเท่าไหร่ก็จะตั้งทิ้งไว้อย่างนั้นไม่มีการลบทิ้งใดๆทั้งสิ้นนะคะ และที่ลืมไม่ได้ก็คือเราจะต้องรักษาสิทธิ์เดือนละ 213 บาทไม่ว่าเราจะซื้อลิขสิทธิ์ขนาดไหนนะคะ
ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจซื้อลิขสิทธิ์ไซส์ XL ซึ่งมี 15 กระเป๋า เรามาดูวิธีการทำงานกันค่ะ
เมื่อคุณพบผู้โชคดีชื่อคุณ A คุณก็นำมาวางไว้ที่กระเป๋าใบที่ 14 คุณ A
ซื้อไซส์ XL เช่นเดียวกับคุณมีคะแนนติดมา 1,600 RV คะแนนก็จะวิ่งขึ้นไปจากกระเป๋าที่ 14 ถึงกระเป๋าที่ 1 เลยนะคะ เมื่อคุณยื่นใบซื้อลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว จะได้รับค่าแนะนำ 3,000 บาททันทีค่ะ จากนั้นคุณก็ได้ผู้โชคดีอีกคนนึงก็มาวางไว้ที่กระเป๋า
ที่ 15 ชื่อคุณ B ซึ่งมีขนาด XL เช่นเดียวกัน
คะแนนของคุณ B ก็จะมี 1,600 คะแนนก็จะวิ่งจากกระเป๋าที่ 15 ขึ้นไปกระเป๋าที่ 1 เหมือนกันเลยนะคะ หลังจากยื่นใบซื้อลิขสิทธิ์ให้คุณ B เรียบร้อย
ก็จะได้ค่าแนะนำมาอีก 3,000 บาท พอได้เวลา 5 ทุ่ม 55 นาที AI ก็จะลงมาตรวจค่ะว่ากระเป๋าใบไหนมีคะแนนทั้งซ้ายและขวาก็พบว่าใบที่ 1 นี่แหละมีคะแนน 1,600 RV เท่ากันทั้งสองด้านเลย เมื่อคะแนน RV เท่ากันก็เอาเจ้า 1,600 คูณด้วย 20% ออกมาเป็นค่าบริหารทีม 2,120 บาท ส่วนคะแนน RV ทั้งสองฝากก็กลายเป็นศูนย์ไป วันต่อมามีคุณ C ซื้อลิขสิทธิ์ไซส์ XL ก็มาวางไว้ที่ด้านขวาของกระเป๋าใบที่ 14 ทำให้เราได้ค่าแนะนำอีก 3,000 บาท ส่วนคะแนน 1,600 ก็จะไปรวมกับคะแนนตั้งแต่กระเป๋าที่ 12 ขึ้นไปจนถึงกระเป๋าใบที่ 1
เมื่อถึงเวลา AI ก็มาตรวจสอบพบว่ากระเป๋าที่ 14 มีคะแนนซ้ายขวาเท่ากัน จึงคำนวณค่าบริหารทีมให้เราได้ 2,120 แต่ก็ปรับ RV ทั้งสองด้านเป็นศูนย์นะคะ
อีกไม่กี่วันคุณดีก็เข้ามาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ไซส์ XL
เราก็เอามาติดที่กระเป๋า 15 เราก็ได้ค่าแนะนำไปอีก 3,000 บาทค่ะ ส่วนคะแนน 1,600 คะแนนก็จะวิ่งจากกระเป๋าที่ 13 ขึ้นไปถึงกระเป๋าที่ 1 เมื่อได้เวลาอันสมควร พี่ AI เขาก็จะลงมาตรวจสอบพบว่าอ้าวกระเป๋าที่ 15 นี่มันมีคะแนนเป็นคู่แล้วนี่นา อย่ากระนั้นเลยคำนวณโบนัสให้ซะหน่อย เราก็ได้มาอีก
1,120 บาทนะคะ แต่มันยังไม่หมดเท่านั้นนะสิพี่น้อง เราต้องขอบคุณพี่ AI เขาเพราะเขาไปเจอว่ากระเป๋าหนึ่งของเรา มันก็มีคะแนนจับคู่ได้เหมือนกัน อย่ากระนั้นเลย แถมให้เราอีก 2,120 บาทค่ะ แล้วสังเกตดูนะคะ RV ที่กระเป๋าที่ 1 กระเป๋า 14 กระเป๋า 15 ก็จะกลายเป็นศูนย์ทั้งหมดเลย รวมรายรับทั้งหมดนี่ก็มากถึง 20,480 บาทเลยทีเดียว เห็นหรือยังคะว่าเพียงเราชวนคน 4 คนเข้ามาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในไซส์ XL เราก็ได้เงินทุน 17,299 บาทคืนกันแล้วนะคะ โบนัสค่าบริหารทีมเนี่ยเราเรียกว่าเป็นโบนัสรายวันเพราะรับกันทุกวันนะคะ เราลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ฝั่งอ่อนมีคะแนน 10,000 คูณ 20% ก็เป็น 2,000 บาท คะแนนฝั่งอ่อนจะเป็น0ส่วนฝั่งแข็งก็จะเหลือ 40,000 นะคะ วันรุ่งขึ้นมีคะแนนใหม่เข้ามาที่ฝั่งแข็ง 60,000 ฝั่งอ่อน 25,000 ทำให้ฝั่งแข็งมีคะแนนรวม 100,000 เราก็เอาคะแนน 25,000 ไปคูณกับ 20% ก็ได้ 5,000 บาท คะแนนฝั่งอ่อนจะกลายเป็น0ส่วนฝั่งแข็งก็จะมีอยู่ 75,000 ฝั่งแข็งมีคะแนนใหม่ 125,000 ฝั่งอ่อนมี 40,000 ซึ่งเกินโควต้าที่เราจะใช้กันเพียงวันละ 25,000 ใช่ไหมคะ พี่ AI เขาก็เลยเอาคะแนนมาแค่ 25,000 คูณกับ 20% ทำให้เรามีรายได้ 5,000 บาทค่ะ คะแนน RV ฝั่งอ่อนก็จะกลายเป็น 0 ส่วนฝั่งแข็งก็มีคะแนนรวม 200,000 RV ลบกับ 25,000 เท่านั้นนะคะ ก็ยังเหลืออยู่อีก 175,000 เลยค่ะ โบนัสบริหารทีมนี่เราเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าโบนัสรายวันนะคะ เพราะว่ารับกันทุกวันเลยจ้าอ้าวทีนี้มาดูโบนัสรายเดือนบ้าง เป็นโบนัสที่ 3 ซึ่งเกิดจากการทำธุรกรรมด้านการเงินผ่านกระเป๋า ITS ของเรานั่นเองค่ะ เมื่อไหร่ที่เรามีเงินผ่านกระเป๋าเข้ามา ไม่ว่าจะจากการที่เราเอาของเข้ามาตั้งขายในร้านออนไลน์ของเรา หรือแนะนำร้านค้าเข้ามาจำหน่ายบนแพลตฟอร์ม รวมทั้งไปใช้จ่ายของทุกสิ่งทุกอย่างบรรดามีบนแพลตฟอร์ม และถ้าคุณเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ไซส์ XL คุณก็ยังมีรายได้จากการเป็น dealer ขายรถไฟฟ้า หรือว่าเครื่องประหยัดไฟฟ้าได้อีกด้วยนะคะ โบนัสข้อนี้จะจ่ายทุกวันที่ 15 ของเดือนถัดไป โดยการเอาคะแนน RV มาคูณ 10% แล้วก็จ่ายลงไปถึง 9 ชั้นลึก ซึ่งประกอบด้วยตัวเราชั้นลูกหลานเหลนโหลนลือร่ำรวยแล้วก็โรดนะคะ ลองมาดูวิธีการกันว่าเขาคิดกันยังไง เมื่อได้เวลาคิดโบนัส พี่ AI ก็จะลงมาปรับผัง binary ของเราให้เป็น
แผน Uni Level ทันที ด้วยการดึงเอาเฉพาะลูกๆของเรานะคะ อย่างในที่นี้ก็เบอร์ 1 2 3 4 สีส้มๆนะคะ มาขึงพืชเป็นแนวเดียวกันทั้งหมด จากนั้นก็ไปดูว่าลูกแต่ละคนเขามีหลานกี่คน หลานแต่ละคนมีเหลนเท่าไหร่นะคะ เหลนมีโหลนเท่าไหร่ลงไปเรื่อยๆ ถึง 9 ลำดับชั้น สมมุติว่าแต่ละคนมีคะแนน RV 100 คะแนนคูณ 10% ก็เท่ากับ 10 บาท ยิ่งกลุ่มของเรามีคนมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้โบนัสข้อนี้มากขึ้นนะคะ ที่สำคัญคือ
ต้องแนะนำให้ลูกหลานเหลนโหลนของเราเข้ามาใช้แพลตฟอร์มกันมากๆนะคะ แล้วก็
ต้องรักษาสิทธิ์โดยการซื้อกินซื้อใช้ให้มี RV ไม่ต่ำกว่า 5 ในแต่ละเดือนนะคะ ทีนี้ก็มาถึงโบนัสข้อที่ 4 ที่เราเรียกว่า All Sale เป็นการแบ่งปันรายได้ที่ได้จากยอดขยายลิขสิทธิ์ ITS ไปทั่วโลก ผู้ที่จะได้รับรายได้ข้อนี้ก็จะต้องอยู่ในตำแหน่ง Diamond
ตำแหน่งที่ Top Up to Rich เนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งเกียรติยศที่มาพร้อมกับรายได้ของเรานั่นเอง ถ้าเดือนไหนเรามีรายได้ถึง 30,000 บาทก็ขึ้นตำแหน่ง Sapphire ถ้าขยับขึ้นไปเป็น 50,000 บาทก็เป็น Jade 100,000ก็เป็น Ruby และถ้า100,000ติดต่อกัน 3 เดือนก็จะกลายเป็น Pearl นะคะ แล้วถ้ายังได้แสนต่อไปอีก 3 เดือนก็จะกลายเป็น Emerald และถ้ารับรายได้ถึง 1 ล้านบาทต่อเดือนก็จะกลายเป็นมนุษย์เงินล้านเลยจ้า การที่เราจะรับโบนัส All Sale ได้ ก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ขึ้นมาอยู่ระดับ Diamond นะคะ ทำยังไงเมื่อเราเป็น Emerald เราก็ต้องมาช่วยลูกของเรา2คนนะคะ ซ้ายคนขวาคนให้ขึ้นมาเป็น Emerald เหมือนเรา เราก็จะกลายเป็น Blue Diamond หลังจากนั้นก็ลงมาจูงมือลูกของเราให้ขึ้นเป็น Emerald อีก 3 คน รวมเป็น 5 คน เราก็จะอยู่ในตำแหน่ง Black Diamond สุดท้ายก็ลงมาช่วยลูกอีก 5 คนรวมเป็น 10 คนนะคะ เป็น Emerald เราก็จะได้ตำแหน่งสูงสุดคือ Crown Diamond รับโบนัส On Sale กันไป 2% 4% และ 6% ตามลำดับ ปัจจุบันมีผู้ดำรงตำแหน่ง Blue Diamond อยู่ 6 ท่าน และก็ Black Diamond 1 ท่าน ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านเหล่านี้ที่ประสบความสำเร็จกันนะคะ
โบนัสที่ 5 นะคะ เป็นโบนัสการท่องเที่ยว อันนี้ก็จัดให้สำหรับผู้ที่มีตำแหน่งทุกตำแหน่งเลยนะคะ ได้เที่ยวฟรี ซึ่งมีทั้งในและต่างประเทศขึ้นอยู่กับตำแหน่งของคุณเองนะคะ ต้องลองมาสัมผัสเลยค่ะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สนุกสนานมากๆ มารู้จักโบนัสที่ 6 กันค่ะ อันนี้เป็นโบนัส VIP ซึ่งก็คือสินทรัพย์ดิจิตอลนั่นเอง รายได้ข้อนี้เกิดจากการที่เราตัดสินใจตัดกระเป๋าของเราขายออกไป คนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ไซส์ S ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับรายได้ข้อนี้เลยนะคะ เพราะว่ามีกระเป๋าอยู่ใบเดียวเองค่ะ
หากเราต้องการจะขายสินทรัพย์ดิจิตอลหรือกระเป๋าของเราสักใบก็ทำได้ง่ายๆเลย โดยเข้าไปดูราคาประเมินที่เมนูขายรหัสนะคะ ราคาประเมินก็จะขึ้นอยู่กับคะแนน RV ที่เรามีอยู่จำนวนรหัสที่ยัง Active อยู่ภายใต้สายงานเราย้อนหลังไป 1 เดือน และก็จำนวนรหัสที่อยู่ภายใต้สายงานเราทั้งหมดนะคะ มูลค่าเริ่มต้นของกระเป๋าแต่ละใบก็คือ 1,000 บาท และเมื่อเราลุกขึ้นมาทำงานกระเป๋าเราก็จะเพิ่มมูลค่าขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ใบนี้ราคาประเมินอยู่ที่ 300,000 กว่า ถ้าเราสนใจที่จะซื้อขายกันเราก็สามารถจะไปทำธุรกรรมได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลยนะคะ
โบนัสสุดท้ายก็เป็นเรื่องของมรดกตกทอดนะคะ ในกรณีที่เราเสียชีวิตไปแล้ว
เลย
อย่างเช่นคุณสุดรักอักษรทองเนี่ยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสุดรักมีรายได้จากระบบนะคะ ก็ยังคงตกไปถึงลูกของคุณสุดรัก ซึ่งมารับรายได้ทุกเดือนที่บริษัทค่ะ มันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากเลย แต่ก็เป็นความจริงนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีแพลตฟอร์มสร้างสินทรัพย์ดิจิทัล ITS อยู่บนมือถือ คุณจงเรียนรู้วิธีการใช้แพลตฟอร์มนี้เพื่อให้สร้างรายได้ให้ตัวคุณเอง แล้วคุณจะรู้ว่าคุณสามารถสร้างเงินล้านผ่านมือถือได้ค่ะ